สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boss Coin Channel นะครับช่องแห่งการเรียนรู้นะครับข่าวสารสาระดีๆในเรื่องของเหรียญสะสมและก็ธนบัตรสะสมที่มีราคานะครับในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากรบกวนเพื่อนๆนักสะสมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้รอเลยนะครับเรามีการอัปเดตข่าวสารและก็คลิปใหม่ๆกันทุกวันที่ Boss Coin Channel ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนวันนี้ Boss Coin Channel นั้นจะมานะครับพูดถึงในเรื่องของเหรียญ5บาทนะครับที่หลายคนนะครับยังไม่รู้กันว่าเหรียญ5บาทพ.ศ.นี้นั้นมี2ลักษณะที่แตกต่างแล้วก็มีราคาเล่นหากันสูงพอสมควรครับเรามาดูกันครับว่าลักษณะของเหรียญนี้คือพ.ศ.อะไรนะครับวันนี้ Boss Coin Channel จะมาให้ข้อมูลเชิงลึกให้กับเพื่อนๆนักสะสมกันครับมาชมกันเลยครับ เหรียญ5บาทนะครับปกติทั่วไปนั้นรุ่นเก่านั้นจะเป็นพระเศียรเล็กที่เรียกกันในกลุ่มนักสะสมนั่นเองนะครับตั้งแต่ปี52เป็นต้นมาก็จะเปลี่ยนมาเป็นพระเศียรใหญ่นะครับหรือเป็นพระเศียรที่นะครับมีพระบรมรูปที่นะครับเป็นปัจจุบันของพระองค์ท่านในรัชกาลที่9นั่นเองครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่9นะครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือนั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่9นี่คือด้านหน้านั่นเองเหรียญรุ่นนี้มีขอบเฟืองที่ดูสวยงามเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเราไปชมกันต่อนะครับในส่วนของด้านหลังนั้นว่าเป็นพศอะไรแล้วก็มีจุดความแพงตรงไหนมีข้อแตกต่างอย่างไร Boss Coin Channel จะมาเจาะลึกบอกเพื่อนๆนักสะสมครับไปชมกันเลยครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับของเหรียญ5บาทที่เราพบเจอกันด้านหลังนั้นอยู่ตรงกลางเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของรูปนะฮะวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนั่นเองครับมีข้อความว่าประเทศไทยมีพศบอกด้านบนด้านล่างบอกราคาคือ5บาทนั่นเองนะครับมีทั้งไทยแล้วก็อาราบิกนะครับมาดูกันครับด้านหลังนี่นะฮะปีพศที่ Boss Coin Channel จะแนะนำเพื่อนๆนั้นคือปีพศ 2546 ครับแน่นอนครับเหรียญรุ่นนี้นั้นอันดับหนึ่งก็คือนะฮะที่ผลิตน้อยนั่นคือนะฮะปี 2540 แบบนั้นมีราคาค่อนข้างที่จะสูงหากมีสภาพใหม่ๆนั้นก็อาจจะไปถึง 10,000 บาทก็เป็นไปได้นะครับขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างคนซื้อและก็คนขายครับมานี่คืออันดับ2นะฮะของการผลิตน้อยและมีราคาเล่นหากันแบบปกตินั้นนะครับถ้าขายในท้องตลาดนั้นอยู่ราวๆ500 บาทไปถึง700 บาทนะครับหากมีสภาพใหม่ๆสวยๆนะครับแต่ถ้าเป็นการรับเข้านั้นราคาก็อยู่ราวๆ300ถึง400 บาทครับวันนี้ครับ Boss Coin Channel นั้นจะมาบอกเพื่อนๆให้สังเกตดูเหรียญนะครับ2เหรียญนี้เป็นปีพศเดียวกันมีกระบวนการผลิตนะฮะอยู่ที่ 182,000 เหรียญนะครับแต่มีราคาเล่นหากันจริงในกลุ่มนักสะสมกับปี 2546 ครับมาดูกันนะครับในส่วนของสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงดังต่อไปนี้นั้นเป็นลักษณะแบบไหนหากเพื่อนๆมีเหรียญปี 2546 อยู่ในมือสังเกตดูให้ดี2เหรียญนี้ราคาจะแตกต่างกันครับทุกท่านครับสิ่งที่ท่านควรสังเกตนะครับในส่วนของเหรียญนะฮะปี 2546 นั้นนะครับ ถึงมีการผลิตถึง 182,000 ก็จะมีอีกลักษณะหนึ่งนะครับที่หายากกว่าเหรียญธรรมดานั่นเองครับนี่คือเหรียญต้องบอกว่าเป็นเหรียญปกตินะครับเหรียญปกติที่ราคาไม่แพงนะฮะมีการเล่นหากันก็อยู่ราวๆนะครับ400 ไปจนถึง 600-700 บาทขึ้นอยู่กับสภาพและก็ขึ้นอยู่กับการตกลงนะครับแต่ราคากลางๆนั้นอยู่ประมาณ 400-500 บาทครับมาดูกันครับนี่คือเหรียญนะฮะท่านสังเกตดู2จุดที่ผมจะพูดถึงนะครับบอสคอยจะบอกนะครับสังเกตดูบริเวณนี้นะครับตรงม้วนของเลข5นี้นะฮะจะมีขนาดความกว้างนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับด้านหน้าของเลข5เนี่ยจะมีขีดกระเบื้องนะฮะนี่เขาเรียกว่าบล็อกปกติครับ นะครับราคาจะไม่สูงเท่าไหร่นะครับในส่วนของปี 2546 เหรียญนี้ครับแต่นะครับวันนี้ Boss Coin Channel จะให้เพื่อนๆดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ต้องบอกว่าเรียกกันว่าบล็อกแผงครับบล็อกแผงก็คือหมายถึงว่าบล็อกที่อยู่ในแผงนั่นเองนะฮะจะมีการผลิตน้อยกว่านะครับเหรียญปกตินะครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นขนาดที่แคบกว่าเห็นไหมครับ เป็นแคบกว่าเป็นเล็กกว่านะฮะม้วนของเลข5เนี่ยจะเป็นขนาดเล็กให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยนะฮะจะไม่มีขีดกระเบื้องเห็นไหมครับ นี่ครับจะเหมือนกันกับปี 2540 ครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับ ด้านหน้านั้นจะไม่มีขีดกระเบื้องเห็นไหมฮะอยู่ม้วนของเลข5ก็จะไม่มีขีดกระเบื้องเห็นไหมครับ นี่ฮะแต่เหรียญนี้จะมีนะครับสังเกตดูนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับตรงนี้จะมีนะฮะจะมีขีดกระเบื้องเห็นไหมครับส่วนเหรียญนี้จะเหมือนกันกับปี 2540 ที่มีราคาแพงนะครับเห็นไหมฮะด้านหน้านั้นไม่มีขีดกระเบื้องแล้วก็อยู่ตรงม้วนของเลข5นั้นไม่มีขีดกระเบื้องนั่นเองนะครับนี่คือบล็อกที่หายากกว่านะฮะตรงนี้ตรงม้วนของเลข5นี่จะมีขนาดเล็กสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับ นะฮะจะมีขนาดเล็กส่วนเหรียญนี้จะเป็นขนาดใหญ่กว้างกว่านะครับเห็นไหมครับ นี่คือ2เหรียญปีเดียวกันนะครับแต่ว่าความยากของเหรียญนั้นการหายากของเหรียญก็จะมีราคาที่แตกต่างกันนะครับบางครั้งนะครับในกลุ่มนักสะสมนั้นนะครับเล่นกันถึงหลักพันนะฮะในส่วนของเหรียญที่เรียกกันว่าบล็อกแผงนั่นเองนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติกดติดตามกดกระดิ่งให้กับ Boss Coin Channel นะครับหากเพื่อนๆท่านใดอยากให้ Boss Coin Channel นั้นเอาข้อมูลไหนลงคลิปนั้นโปรดโพสต์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยว Boss Coin Channel จะหาข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆนั่นเองนะครับหากท่านใดชอบคลิปนี้นะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Boss Coin Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ